ก็เมื่อกี้ได้รับคำท้าจากเพื่อนๆในกลุ่ม Smile อะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ ให้ทำ Ice Bucket Challenge ซึ่ง เดี๋ยวจะต้องท้า ก่อนที่เราจะท้าก็จะใช้น้ำแข็งก่อน ยิ้มแฉ่งเลย น้ำแข็งนะ น้ำแข็งดูดีๆนะ น้ำแข็งล้วนๆ โอ้เย็น เดี๋ยวอย่า นับดิห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โคตรเย็นเลย โอเค รีบๆแบบน้ำอีก ก็ขอท้าสามคน คนแรก จิรัตน์ทรเจนเกียรติ เพื่อนชิงชิง คนที่สอง แตง เธอด้วย แล้วก็คนสุดท้าย มีคนบอกว่าให้ท้ามา น้องแพง แฟนน้องปอน อุ้ยไม่ใช่ เพื่อนน้องปอน โอเค จบ